สวัสดีนะครับ สวัสดีปีใหม่ วัน206ปี2561ก็มาถึงแล้วนะ3 วันมาแล้ว ก็เป็นปีแห่งรอยยิ้มของนายกก็แล้วกันนะ ถ้าถามพอใจผมเคยพูดหลายครั้งแล้วว่าถ้ามีคนเจ็บคนตายผมว่ายังไม่พอใจนะ มันต้องไม่มีคนเจ็บคนตายสิ อุบัติเหตุต้องลดลง นะ ไม่มีได้ก็ดีนั่นแหละพอใจ ผมคิดว่าเป็นความพอใจไม่ใช่ของนายกอะไรของทุกคนในประเทศไทยนะ ไม่อยากให้ มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับ แต่สิ่งที่ผมพอใจก็มีไม่มีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นนะ ไม่มีการกระทำผิดกฎหมายที่ร้ายแรง เหมือนกับหลายปีที่ผ่านมานะครับ ก็ขอบคุณฝ่ายความมั่นคงนะครับ โดยเฉพาะยิ่งพลเรือนตำรวจทหาร แล้วก็มูลนิธิอาสาสมัครต่างๆ ทุกคนก็ช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่ นะ ไม่เห็นแก่ความเหนื่อยนะครับ ก็อันนี้ก็อยากให้ประชาชนให้กำลังใจเขาด้วยนะฮะ แต่สิ่งที่ผมเป็นกังวลอยู่ก็คือว่าทำอย่างไร เราจะให้ความสำคัญหรือเน้นในเรื่องของการจราจรในความปลอดภัยจราจรในทั้งปี คงไม่ใช่เน้นเฉพาะช่วงเทศกาลมันจะมากจะน้อยเท่าไหร่อย่างไรอย่างเดียวนะครับ เพราะทุกอย่างมันเกิดมาจากจิตสำนึกของคนนะ แล้วก็การ วินัยในการขับรถ ซึ่งก็ทุกคนก็ใช้รถมาทุกวันนั่นแหละ คราวนี้ปีใหม่มันก็ใช้รถมากขึ้นไง ก็น่าสงสัยเหมือนกันนะว่าเอ๊ะทำไมรถมันติดขนาดนี้แล้วมันยังตายเจ็บได้ขนาดนี้นะ สรุปว่าในส่วนของนี่ 50% มั้ง เป็นมอเตอร์ไซค์ นะ มอเตอร์ไซค์ก็รู้อยู่แล้วนะครับ ก็ต้องรักษากฎจราจรให้มากขึ้นระมัดระวังมากขึ้น นะ รถกระบะมาสัก 5% มั้ง นอกนั้นก็เป็นอุบัติเหตุรถอื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าตัวเลขสูงเนี่ยเป็นเรื่องของมอเตอร์ไซค์ทั้งสิ้นนะ เกิน 50% นะครับ ก็ต้องไปดูในหลายมิติด้วยกันนะ แล้วก็จากนี้เป็นต้นไปมันก็จะมีเทศกาลอะไรกัน สงกรานต์อีกทีใช่ไหม ก็ไม่อยากให้มันตายเจ็บแบบนี้ไง เพราะฉะนั้นต้องเริ่มจากจังหวัดนี้ นะ ทุกคนต้องกลับมาเคารพกฎจราจร ดูแลตัวเอง คาดเข็มขัดนิรภัยทำนองนี้นะ รถราต่างๆก็ต้องสำรวจนะ พลขับก็ต้องไม่ดื่มสุรา มีเรื่องดื่มสุราด้วยนะ หลายเปอร์เซ็นต์อยู่ที่คนขับดื่มสุรานะครับ แล้วก็มาตรฐานรถไม่ปลอดภัยนะ บางทีก็ รถน้อยไม่พอไง ก็เอารถเก่าๆมาวิ่งแทนบ้างอะไรบ้าง คนก็อยากกลับบ้านก็ต้องทนขึ้นไป แล้วก็อันตรายก็เกิดขึ้นอีกนั่นแหละ ยางแตกนะ เบรกแตกอะไรทั้งนองเนี่ย นี่คือสังคมต้องช่วยกันดูแลแหละนะ ก็ฝากไว้แล้วกันเรื่องนี้ นะครับ ผมจะพอใจก็คือทุกคนต้องช่วยกันดูแลตลอดทั้งปี ทำให้ ยอด ผู้เสียชีวิตหรือผู้บาดเจ็บหรืออุบัติเหตุลดลงทั้งปีนะ ต้องไปดูตัวเลขทั้งปีด้วยนะ มันไม่ใช่มากน้อยตอนนี้แหละ ไปดูทั้งปียังสูงอยู่นะ ในภาพรวมนะครับ เรื่องที่2 เรื่องกำหนดการ ปฏิรูปเรื่องความคืบหน้าของการปฏิรูปประเทศนะครับ ในปี 2561 นี่ทีเด่นใช่ไหมใครทีเด่นจ๊ะ นะ ก็รัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจเพราะผมได้กำชับมาตลอดเวลาวันนี้ก็เร่งให้ทางคณะปฏิรูปคณะยุทธศาสตร์ชาติเขารีบสรุปแผนแม่บทของเขามา ว่า จะทำอะไรกันบ้างนะครับซึ่ง ก็ผมจะให้ทางสภาพัฒน์รวบรวมมาแล้วก็จะส่งให้กับทางกระทรวงไปดูที่ว่าที่เสนอมาแล้วนะเราทำอะไรไปแล้วบ้างจริงๆแล้วเราก็ทำมาหลายอย่างแล้วนะคราวนี้มันจะได้ตอบ สังคมได้ชัดเจนทันที นะ แล้วอันที่จริงแล้วในเรื่องของการปฏิรูปเนี่ยคณะปฏิรูปเนี่ยเขาก็เชิญกระทรวงไปหารือแล้วล่ะในก่อนที่จะทำแผนนี้ออกมาแต่ผมจะให้เขากลับไปดูอีกทีนะครับบางทีบางอย่างมันซ้ำกันไปซ้ำกันมา ก็ต้องไปแก้ไขแต่ทั้งหมดนั้นอย่าลืมคณะยุทธศาสตร์ชาตินะอีกคณะหนึ่งเราตั้งทำการไปทำแล้วล่ะ นะเพราะฉะนั้นก็ทั้งหมดก็ต้องสอดคล้องกันทั้งแผนปฏิรูปและยุทธศาสตร์ชาตินะครับ มันจะได้ตอบคำถามได้ว่าเราจะมีประเทศที่เรามั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนได้อย่างไร แล้วก็เราจะใช้วิธีการไหนในการเดินหน้าใช้เวลาเท่าไหร่ต่างๆเหล่านี้แผนการใช้จ่ายงบประมาณอย่างไร อันนี้ผมว่ามันจะได้สอดคล้องกับพรบที่มันจะออกมาในวันหน้าไม่ว่าจะเป็นพรบเลือกตั้งใช่ไหมกับ อะไร พรรค ของอะไรกันนะพรบอะไรตัวนะ พอเลือกตั้งอะไรกันที่ยังออกไม่เสร็จอ่ะ การได้มาถึงสวนะก็เดี๋ยวนี้อยู่ในการพิจารณาของสนชนะครับ คราวนี้ก็ขึ้นอยู่กับทาง ท่านจะพิจารณานะครับก็ต้องไปฟังความคิดเห็นด้วยอะไรด้วยเยอะแยะไปหมดต้องฟังประชาชนเขาด้วย ในขั้นตอนการทำกฎหมายนะตามมาตรา 77 ของรัฐธรรมนูญไงนะไม่ใช่ว่าไม่ฟังใครแล้วออกไป นี่โน่นนะครับเพราะฉะนั้นมันออกมาแล้วล่ะนะ อันนี้ก็กำลังดำเนินการอยู่อันนี้ให้คสช.เป็นผู้ จัดการแถลงผลงานนี้นะครับ ก็จะใช้เวลาภายในเดือน2เดือนเนี่ยนะฮะ เพื่อรับทราบโดยทั่วกันนะครับ อะไรที่ทำแล้วมีผลสำเร็จแล้วนะอะไรที่กำลังทำอยู่ยังไม่เสร็จอะไรที่ต้องทำใหม่ตามห่วงระยะเวลานะให้เป็นไปตามยุทธศาสตร์ชาติมันต้องตอบคำถามเหล่านี้ให้ได้ แล้วก็มีวิธีการในการทำงานด้วยไม่ใช่บอกเฉพาะปลายทางว่าจะทำให้เป็นอย่างนี้งั้นแต่ทำยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้มันต้องหารือกันให้ครบ วิธีการแล้วก็งบประมาณแผนการจ่ายงบประมาณเพื่อจะได้ไม่เป็นภาระด้านงบประมาณต่อไปในอนาคตนะครับ เรื่องต่อไปเรื่องสุนัขบางแก้วเหรอ อ๋ออันนี้ เป็นเรื่องของสุนัขอะนะ เพราะฉะนั้นก็อย่าให้เป็นเรื่องใหญ่เลยผมก็ยังไม่ได้ให้ใครทุกคนวันนั้นผมก็ถามดูแล้วแหละ แล้วผมก็จ่ายเกินไปนะในส่วนที่เกินให้เขาไปเนี่ย นะส่วนหนึ่งก็ถ้าหักลบไปแล้วมันเป็นค่าวัคซีนค่าขนส่งอะไรเยอะแยะยังไม่ได้หมาทั้งตัวเลย จะรอดป่ะยังไม่รู้นะหมาตัวเล็กทีเดียวผมเห็นใจเขาไง นะเพราะฉะนั้นอันนี้ชี้แจงได้หมดแล้วผมก็ยังไม่ให้ใครถ้าจะให้ใครเขาต้องมาจ่ายเงินผมนี่ ใช่ไหมผมก็รู้อยู่ว่ากฎหมายให้ใคร 3,000 ไม่ได้ไงนะ แล้วก็ท่านรองท่านรัฐมนตรีท่านรองนายกผมต้องไปดูหมาที่บ้านก่อนจะอยู่กันได้เปล่าอีก หมามันเจ้าถิ่นเนี่ย ถ้าเงินเลี้ยงหมาก็คนละหลายตัวเหมือนกันแหละ ต่อไปเรื่อง PPTV ใช่ไหมใน PPTV ไอ้เจ้าอ้วนเดี๋ยว PPTV ไม่เป็นไรพวกกัน นะให้จับมือทวงคืนประชาธิปไตยจากทหารมันอะไรจากทหารที่ไหนอะ ผมบอกแล้ววันนี้ก็รัฐบาลผมไม่ใช่ทหารนี่นะ ถึงผมจะมาจากทหารผมก็ไม่ใช่ทหารแล้วออกจากทหารไปตั้ง3 ปีแล้ว นะเพราะฉะนั้นก็อย่ามองว่าอะไรก็ทหารทหารต้องไปดูที่ว่ามันเป็นการสร้างความเกลียดชังให้ทหารหรือเปล่า เพราะวันนี้เราก็มาทำตรงนี้แล้วก็ไม่ใช่ทหารเป็นรัฐบาลทั้งหมดเมื่อไหร่ล่ะ นะผมก็มีครม.มีอะไรตั้งหลายส่วนนักวิชาการก็มีด็อกเตอร์เยอะไปหมด นะ ผมไม่ใช่ทหารถ้าทหารก็ต้องไปสั่งทหารด้วยกันผมสั่งงั้นไม่ได้ เรื่องใครจะไปจับมือใครก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลนะทุกพรรคการเมืองถ้ามีอุดมการณ์ที่ดีประชาชนยอมรับ นะมีสมาชิกพรรคที่มันครบถ้วนถูกต้องสำรวจได้เรียบร้อยมันก็จบตรงนั้นนั่นแหละสังคมก็รับได้นะใครจะพรรคไหนก็แล้วแต่นะข้อสำคัญก็คือว่า มันต้องมีการทบทวนไหมล่ะ นะการเป็นสมาชิกพรรคเนี่ยมันควรต้องแสดงตนไหม นะที่ผ่านมามันมีการแสดงไหมนะ การเสียเงินบำรุงพรรคเนี่ยที่ผ่านมามันเสียโดยระบบภาษีใช่ไหมทุกคนก็อาจจะไม่รู้ว่าตัวเองเป็นสมาชิกพรรคไหนด้วยซ้ำไปก็ทำให้ชัดเจนเกิดขึ้นเท่านั้นเองถ้าเชื่อมั่นในอุดมการณ์ตัวเองดีแล้วก็จะไปกลัวใครจะไปไหนล่ะนะ หลายๆเรื่องก็กกต.เขาก็ช่วยแก้ปัญหาได้นะ สิ่งสำคัญก็คือประชาชนกับสื่อต้องช่วยกันนะ ว่าวันก่อนวันนี้วันหน้าเราต้องการใครเข้ามาล่ะ นะก็เป็นเรื่องของประชาชนในการตัดสินในการกาบัตรเลือกตั้งไม่ใช่หรือใช่ไหม ไม่ใช่ผมไม่สั่งให้ทุกคนกาบัตรให้ใครก็แล้วแต่มันทำไม่ได้หรอก ที่ผ่านมาก็เลือกตั้งกันอย่างนี้ไม่ใช่หรือนะผมคงไปทำอะไรไม่ได้เพราะเป็นเรื่องของการเลือกตั้งของประชาชน ผมไม่อยากให้ใช้คำว่าเป็นการต่อสู้ทางการเมืองเป็นเรื่องของทหารต้องการจะมีอำนาจต่อ ผมบอกแล้วว่าผมเบื่อการใช้อำนาจเพราะผมเป็นทหารมา30 กว่าปีกับ40 ปี ผมใช้อำนาจผมในทางปกครองบังคับบัญชาลูกน้องมาตลอดเพราะฉะนั้น ผมไม่รู้สึกว่าผมอยากจะมีอำนาจ นะการมีอำนาจมีไว้เพื่อปกครองบังคับบัญชาทหาร เพื่อให้ทั้งยามปกติและยามศึกสงครามนะนั่นเขาเรียกว่าอำนาจทางทหาร เพราะฉะนั้นมันก็จำเป็นต้องมีระเบียบวินัยแล้ววันนี้ผมเป็นนายกรัฐมนตรี นะซึ่ง กำกับดูแล การทำงานของรัฐบาลมอบนโยบายต่างๆผมไม่ใช่ใช้ความคิดแบบทหารเมื่อไหร่ นะความคิดแบบทหารมีอย่างเดียวที่ผมใช้คือการขับเคลื่อนไปสู่การบัตรให้มันเกิดขึ้นให้ได้ แต่ก็อย่าลืมว่าประเทศเรานั้นมันมีคนอยู่หลายส่วนด้วยกันที่เราบังคับเขาไม่ได้มากนักนะถึงแม้ว่า เราจะมาแบบนี้ก็ตามนะผมก็คำนึงถึงเรื่องนี้อยู่เสมอมานะ มันมีแต่ว่าทำให้เกิดความชัดเจนขึ้นไงนะ ต้องลองที่ว่า ถ้ามันมียุทธศาสตร์ชาติถ้ามันมี แผนปฏิรูปออกมาเนี่ย แล้วประชาชนจะได้อะไรอ่ะ นะมันจะตอบคำถามได้ไหมวันหน้ามันจะได้อะไรหลายอย่างมันยังไม่ได้ทำเลยนะหลายอย่างมันก็กำลังทำอยู่ นะ บางอย่างมันก็เพิ่งเริ่มต้นเองบางอย่างก็ไม่ได้ทำมาก่อนนะอันนี้เป็นสิ่งที่สังคมต้องรับรู้และก็เรียนรู้นะครับ เรื่องการประกาศความชัดเจนในการเลือกตั้งผมก็บอกแล้วทุกอย่างก็เป็นไปตามรถแมพเดียวผมก็จะพูดกับต่างประเทศเขาแบบนี้เหมือนเดิมเลย เพียงแต่ว่าผมอธิบายเขาหลายประเทศแล้วเขาเข้าใจนะผมบอกมันอยู่ที่กฎหมายลูก Organic Law ใช่ไหม ซึ่งมันอยู่2ฉบับมันเสร็จเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นน่ะมันก็ประกาศได้เมื่อนั้นน่ะแต่อย่ามาบอกว่าเอ๊ะผมไปดึงเรื่องดึงอะไรไว้มันทำไม่ได้หรอกครับ นะที่ผ่านมาท่านก็เห็นว่า กรทเขาก็ร่างออกมาบางอย่างก็ เขาก็ทำออกมาโดยความคิดเห็นของกรท ผมจะไปยุ่งอะไรเขาหรอกผมบอกว่าไงหน้าที่ของใครก็ของใครใช่ไหม แต่ทุกคนก็ต้องรับผิดชอบร่วมกันว่าบ้านเมืองจะสงบสุขอะไรกันได้อย่างไรนะซึ่งก็ต้อง ประชาชนก็ต้องเข้าใจตามนี้นะ เรื่องต่อไปเรื่องการเตรียมส่งศาลรัฐธรรมนูญก็เป็นเรื่องของศาลนะครับผมไม่ได้ไป อะไรล่ะคำนึงถึงเรื่องนี้หรอกก็มันเป็นเรื่องของกระบวนการไงนะถ้าสมมติว่ามันไม่ดีมันไม่ถูกต้องมันก็ไปศาลรัฐธรรมนูญ ก็สุดแล้วแต่ศาลรัฐธรรมนูญท่านจะพิจารณาอย่างไรนะครับ แต่คำสั่งคสช.ที่ออกมาทั้งหมดนั้นก็ตามรัฐธรรมนูญก็เขียนไว้แล้วมีเป็นกฎหมายมีผลการใช้บังคับใช่ไหม นะแต่ยังไงก็ตามก็ต้องไม่ไปละเมิด รัฐธรรมนูญก็ไปดูที่ว่ามันละเมิดตรงไหนอย่างไร นะ เรื่องกรณีท่านหม่อมราชวงศ์ปรีดีาธรเทวกุลเสนอให้รัฐบาลเชิญผู้เชี่ยวชาญมาแก้ไขปัญหาราคาสินค้าเกษตร ตกต่ำในช่วง1 ปีสุดท้ายนั้นผมคิดว่าท่านก็ทราบดีนะเพราะท่านก็เคยเป็นรัฐบาลกับผมมาก่อน นะสมัยท่านอยู่ท่านก็ยังทำไม่ได้นะวันนี้ท่านเสนอให้ผมเอาผู้เชี่ยวชาญมาก็กรุณาแนะนำมาแล้วกันผู้เชี่ยวชาญที่ว่าเนี่ยใครจากไหนนะเพราะวันนี้เราก็รวบรวมจากทุกความคิดเห็น นะทุกความเห็นบางทีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขาต้องเข้าใจบริบทของประเทศไทยนะ การเกษตรของเรามันมาอย่างไงอะนะการเกษตร 1.0 2.0 3.0 การเกษตรที่มันเป็น ระบบทุนเสรีหรือการค้าเสรีมันเป็นยังไงทุกคนทุกท่านทราบดีหมดแหละ วันนี้มันกลายเป็นประเด็นการเมืองไปทั้งหมดเลยนะ เราก็กำลังแก้ทุกอันอยู่เนี่ยนะครับมันไม่ได้แก้ง่ายถ้าแก้ง่ายมันแก้กันไปนานแล้วล่ะ นะมันยั่งยืนมานานแล้วนะวันนี้เราพยายามจะทำให้มันยั่งยืนนะ อันนี้นิวส์หนึ่งใช่ไหมนิววันไหนใคร จะได้จำหน้ากันได้ที นะไม่ได้ว่าใครอ่ะ วันนี้เราก็ฟังจากผู้รู้หลายอย่างนะผู้รู้เยอะแยะไปหมด นะถามมาแค่นี้ เรื่อง พอปีใหม่ว่าพรุ่งนี้ได้ปะพรุ่งนี้แล้วกันพรุ่งนี้เราเจอกันอีก กลางวันใช่ปะ อ๋อผมเข้าใจของผมนะและหลายท่านครม.ก็ทุกคนที่ไปก็เข้าใจนะ คำว่ากองหนุนของท่านก็คือแบบว่าเรา ได้เอาคนทุกคนเนี่ยมาช่วยขับเคลื่อนประเทศไปแล้วล่ะไม่ว่าจะเป็นโดยยิ่งประชารัฐเนี่ยนะผมคิดในแง่ของผมนะ ทั้งข้าราชการเอกชนประชาชนประชาสังคมภาคธุรกิจท่านก็บอกกันใช้ไปหมดแล้วล่ะ นะแต่ทำยังไงมันจะมากขึ้นผมตีความหมายของผมอย่างนี้นะถ้ามองในทางที่ไม่ดีผมว่าท่านประธานองคมนตรีก็คงไม่ได้มีเจตนาจะอะไรกับผมนะเพราะท่านให้กำลังใจรัฐบาลมาโดยตลอดใช่ไหมท่านคงไม่พูดอะไรที่ทำให้ผมเสียหายหรอกเพราะนี่อยู่ที่เราจะตีความอย่างไร แล้วลองคิดดูที่ผมพูดเนี่ยมันใช่ไหม วันนี้ผมแต่ก่อนเนี่ยมันทุกคนมาร่วมมือกันแบบนี้ไหมล่ะ นะคือยังไม่ได้ใช้กองหนุนไง วันนี้ผมเอากองหนุนมาหมดทุกวันนะวันนี้หลายๆคนก็เอามามากขึ้นนะมาช่วยมากขึ้นนะในกิจการที่เป็นของรัฐ ความร่วมมือก็เกิดมากขึ้นนะในกลุ่มประชารัฐในการทำงานประชารัฐนะทุกคนก็มาช่วยกันคิดช่วยกันทำตรงนี้นะครับ โดยเพื่อจะแก้ปัญหาเรื่องที่เราเอื้อประโยชน์ต่อกันอะไรต่อกันนะคือผมว่ามันต้อง สร้างสรรค์กันหน่อยก็แล้วกันนะ ถ้าไปหาประเด็นตีกันอยู่แบบนี้มันก็ไม่ได้หรอก ผมคิดว่า คำว่ากองหนุนของผมอ่ะ คือใจผมยังเต็มที่อยู่เต็มเปี่ยมมาอยู่ กองหนุนมันต้องอยู่ที่ใจตัวเองก่อน ตราบใดที่ผมยังมีความเชื่อมั่นและศรัทธากับประชาชนของผมนะของเราทุกคนนั่นแหละ ผมก็คิดว่ามันทำได้ทำสำเร็จนะแต่ถ้าเราท้อแท้เราบอกว่าหมดกำลังใจ หรือโมโหมากเกินไปมันก็ไม่ใช่เรื่องมันบ่อนทำลายตัวเองผมเปล่าสุขภาพผมก็จะไม่แข็งแรง นะ อย่างที่ สื่อก็เป็นห่วงผมใช่ไหมกลัวผมป่วยเจ็บตาย ห่วงเปล่าอ้วน ห่วงไหม นะก็ยิ้มให้กันดีกว่า
กองหนุนส่วนไหนที่อยากได้ที่สุดคะในพวกอยาก
ก็ไม่ใช่ผมก็อยากได้ทุกพวกกันแหละก็คือประชาชนไง ประชาชนต้องเข้าใจไงถ้าประชาชนไม่เข้าใจมันก็ลำบากนะ การทำก็ตามที่มีการเปลี่ยนแปลงประเทศเนี่ยมันจากสิ่งที่ทำมาทั้งชีวิตสิ่งที่ต้องเผชิญความยากจนมาทั้งชีวิตตลอดชีวิตเนี่ยมันจะแก้ภายในระยะเวลาสั้นมันแก้ไม่ได้หรอกครับ มันอยู่ที่ การสร้างการรับรู้การเรียนรู้ซึ่งวันนี้เราปล่อยปละละเลยนี่มายาวนานจนกระทั่งไม่เข้าใจอ่ะ นะบางทีมันกลไกของราคากลไกตลาดบางทีไม่เข้าใจทั้งหมดอ่ะ มันก็เลยกลายเป็นมองว่าทุกอย่างต้องเป็นภาระของรัฐบาลแต่เพียงฝ่ายเดียว แล้วก็มีการตอบสนองมาในช่วงที่ผ่านๆมาซึ่งบางทีมันไม่ใช่นะ มันคือปัญหาที่ทำให้บ้านเมืองเราเดินหน้าไม่ได้ นะและสรุปว่าความขัดแย้งมันก็เกิดขึ้นอีกวันนี้ทุกคนบอกว่า เอ๊ะไม่น่าจะมีเหตุผลแล้วในเรื่องความขัดแย้งก็ไม่เห็นมีอะไรดีก็ทุกวันนี้มันสงบกันยังไงอะนะก็เป็นเรื่องของท่านประชาชนก็ไปตัดสินเอาเองแล้วกันนะว่ามันควรจะเป็นยังไงต่อไปเพราะบอกว่าทุกอย่างเป็นของประชาชนประชาชนที่ว่าแต่ตรงไหนล่ะ นะถ้าประชาชนของพรรคท่านก็ต้องไปตรวจสอบว่าสมาชิกพรรคท่านมีเหลือเท่าไหร่ นะให้ถูกต้องแค่นั้นเองจะไปยากตรงไหนล่ะ นะภาระของพรรคมันไม่ใช่ภาระของประเทศนะ นั้นพรรคทุกพรรคก็ต้องไปทำให้มันถูกต้องนะผมคิดว่าสังคมเขาก็รอดูอยู่เหมือนกันนะ
ท่านนายกคะความสงบสุขช่วงปี ใหม่คือเป็นสัญญาณบอกว่าบ้านเมืองกำลังเข้าสู่ภาวะปกติได้หรือยัง
ก็ท่านก็บอกว่าก็สื่อทุกสื่อก็เขียนไม่ใช่เหรอจ๊ะเพราะว่าปีใหม่เนี่ยการต่อสู้ทางการเมืองจะแรงขึ้นท่านเขียนเอง ก็ท่านเขียนอยู่แบบนี้มันก็เป็นอยู่แบบนี้แหละ ถ้าตราบใดที่ให้ความสำคัญ กับเรื่องไม่ค่อยเป็นเรื่องเท่าไหร่อะนะ ท่านไม่ท่านก็ต้องฟังรัฐบาลบ้างและท่านก็ต้องชี้แจงแทนผมบ้าง นะไม่ใช่เอาความขัดแย้งหรือเอาคนที่ไม่มี อะไรที่เขาเรียกอะไรไม่มีบทบาทออกมาพูดแล้วขยายความมาทุกวันทุกวันเนี่ย แยกแยะให้ออกหน่อยใครที่มันที่ อยู่ในกระบวนการยุติธรรมนะถ้าเขาดีเขาบริสุทธิ์ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาพูดมาผมก็ไม่ได้ตอบโต้เขา แต่ถ้าไม่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วเราไปส่งเสริมขยายให้เขาเรื่อยๆมันก็จะสงบไหมล่ะครับ
แต่ข้อมูลในฝ่ายรัฐบาลถือว่ามีความสงบหรือยังครับ
ก็สงบในระดับหนึ่ง ระดับหนึ่งระดับหนึ่งคือยังไม่ออกมาข้างนอกเพราะว่า ก็กลัวกฎหมายอยู่เหมือนกัน กฎหมายของผมไง ลองคิดดูสิถ้าไม่มีกฎหมายที่มีอยู่แล้วในวันนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น นะที่ผ่านมากฎหมายปกติทั้งนั้นแล้วมันเอาอยู่กันไหมล่ะ ไม่อยู่หรอกครับยิ่งวันนี้ ในโซเชียลมีเดียแล้วก็มากมายเพราะฉะนั้นท่านต้องแก้ไขปัญหานี้ให้ได้ก่อนที่ไปสู่การเลือกตั้งเข้าใจไหม ไม่แก้เรื่องนี้มันไปก็ลำบากนะผมก็ไม่รู้แต่ใครรับผิดชอบต่อไปผมยังไม่รู้เลย นะเขาจะแก้ได้เปล่าผมก็ไม่ทราบเขาจะทำให้สงบแบบนี้ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ใครเป็นรัฐบาลก็ยังไม่ทราบใช่ไหม เมื่อได้รัฐบาลเลือกตั้งมาแล้วมันจะปกบริหารได้เปล่าก็ไม่รู้ ทุกอย่างมันมีบทเรียนมาแล้วทั้งสิ้น นั้นทุกคนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะอดีตปัจจุบันหรืออนาคตก็ต้อง มาทำเข้าใจประชาชนให้ชัดเจนขึ้นว่าท่านจะทำให้บ้านเมืองสงบสุขได้อย่างไรนะ อย่ามาอ้างเรื่องสิทธิเสรีภาพความขัดแย้งนะบริสุทธิ์ท่านก็รู้อยู่อันไหนบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์ผมก็ดูออกนะ โอเค
แสดงว่าท่านนายกไม่มั่นใจว่าสิ่งที่วางไว้
ไม่เกี่ยวกับผมเลย มั่นใจไม่มั่นใจไม่ใช่เรื่องของผมเป็นเรื่องของกติกาออกกติกาของผมออกมาเมื่อไหร่เลือกตั้งได้เมื่อไหร่ก็เลือกแบบนั้น ผมจะไม่มั่นใจหรือมั่นใจผมก็ทำอะไรไม่ได้ ใช่ไหมเล่าออกมาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นอ่ะ
พูดได้ไหมคะว่าจะได้เลือกตั้งในพฤศจิกายนนะคะตามที่ท่านนายกเคยบอก
ก็ประกาศไปแล้วไง ก็ถ้ากฎหมายรูปเสร็จก็เลือกตั้ง แต่ไม่เสร็จก็ไม่ใช่เรื่องของผมหรือเสร็จก็ไม่ใช่เรื่องของผมอีกเข้าใจป่ะ แล้วก็ไม่ใช่ไปโทษสนชดึงไม่ใช่ถ้าเขาถกแถลงกันถ้าไปฟังเขาถกแถลงเขาเถียงกันเรื่องอะไร เขาอะไรเขาเรียกอะไร กระบวนการใน อภิปราย ก็ฟังดิเขาก็ไม่ได้พูดเข้าข้างผมสักคนเลยใช่ไหมสนชเวลาเขาแถลงอภิปรายกันบางเรื่องเขาก็ไม่เห็นด้วยนะแล้วถ้าบอกว่าผมมีอำนาจทับซ้อนเขาจริงๆนะเขาจะกล้าเหรอ แสดงว่าผมก็ปล่อยเสรีเขาไม่ใช่หรือใช่ไหมเนาะ ผมจะไปสร้างเรื่องทำไมวันนี้เรื่องงานผมก็เยอะอยู่แล้ว ปัญหาก็มากมายนี่สิ่งที่เราอยากจะบอกพวกเราก็คือปีนี้นะเราจะเป็นปีที่เราจะลงไปดูที่ไอ้ความยากจนที่ว่าเนี่ยเราจะแก้ไขได้อย่างไรเพราะเราอย่าลืมว่า ความยากจนไม่ใช่เฉพาะเกษตรกรนะ มันมีทั้งเกษตรกรมีทั้งผู้ประกอบอาชีพอิสระมีทั้งผู้มีรายได้น้อยอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งมีรายได้ ต่ำกว่าเดือนละ 30,000 บาทหลายคนก็บอกว่าต้องมีเงิน 30,000 บาทวันนี้ผมถามว่าไอ้ 30,000 บาทเนี่ย ประกอบอาชีพอะไรบ้างล่ะมันต้องมาดูตรงนั้นนะ ว่าแล้วมันจะทำให้มีอาชีพมันได้ 30,000 บาทได้อย่างไรทุกคนบอกอยากได้เงิน 30,000 บาท รัฐบาลต้องทำให้ได้ตรงนี้ รัฐบาลก็ต้องเอาเงินมาช่วยตรงนี้เอาเงินตรงอื่นมาโปะตรงนี้ทำนองเนี้ย แล้วเมื่อไหร่มันก็กินตัวไปเรื่อยๆนั่นแหละโปะไปโปะมามันก็ยิ่งโปะมากขึ้นเพราะว่าการเจริญโตวันนี้โลกมันเจริญเติบโตเร็วเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายมันสูงขึ้นนะครับสินค้าต่างๆที่ใช้เทคโนโลยี มันก็มากขึ้นนะราคามันก็สูงขึ้นแต่ขณะเดียวรายได้มันไม่ขึ้นเลยเนี่ยหรือมันขึ้นได้น้อยมากจะทำอย่างไร เพราะฉะนั้นมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงในตัวเองในกลุ่มของตัวเองด้วยอะไรด้วยวันนี้ก็เกษตรหลายกลุ่มนะที่เป็น smart farmer ที่เป็นกลุ่ม อะไรเกษตรแปลงใหญ่ที่มีการเปลี่ยนแปลงเขาก็ดีขึ้นนะเท่าที่สรุปมานะครับเราก็ต้องไปประเมินนะเราส่งเสริมไปแล้วเขาพอใจไหมรายได้เขาสูงขึ้นมากพอสมควรคราวนี้การตั้งระดับรายได้จากคนสมมติว่าวันนี้เฉลี่ยแล้วมันบางรายได้น้อยเนี่ยถ้าเดือนละ ปีละ 30,000 เท่าไหร่12 2 24เดือนละ 2,000 กว่าบาทเอง ใช่ไหม ถ้าต่ำกว่าแสนเดือนเท่าไหร่ ไม่ถึงหมื่นนะ ต่ำกว่า 300,000 นี่กะ แล้วมันทำอาชีพอะไรเขาทำอาชีพอะไรกันบ้างอ่ะ เนี่ยปีนี้กำลังจะลงรายละเอียดตรงนี้ให้หมดสิ่งสำคัญก็คือเราจะดูที่ขึ้นทะเบียนกับเราไว้แล้วก่อนเนี่ยว่าจะทำยังไงเขาได้นะส่วนแรกนะและอีกส่วนหนึ่งก็จะไปดูทุกจังหวัดที่เราจะมีมาตรการ ที่เรียกว่า อะไรอะ โมเดลอะนะโมเดลจังหวัดซึ่งมันต่างกันนะอันนี้ก็ขึ้นอยู่ว่ามันจะคุยกันรู้เรื่องไหม หมายว่าข้างล่างเขาจะรวมกลุ่มได้ไหมล่ะ เขาจะพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองบ้างไหมล่ะ ถ้าเขาคิดอะไรไม่ออกเลย มันก็ลำบากนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตั้งเกณฑ์ไว้ว่าจากเดือนละ 2,000 มันค่อยๆขึ้นไปเดือนละ 5,000 หรือเดือนละ 10,000 หรือเดือนละ 20,000 ได้ไหมเนี่ยมันต้องทำให้เร็วที่สุด ตอนนี้บอกว่ารัฐบาลต้องเอาเงินไปโปะให้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแล้ววันหน้ามันจะไงอะ ทั้งเงินโปะตรงนี้กับเงินเรื่องรักษาพยาบาลฟรี ใช่ไหมเรื่องการศึกษาฟรีเรื่องผู้สูงวัยเรื่องดูแลผู้สูงอายุมันนับวันจะมากขึ้นมากขึ้นแล้ว ระบบการเงินการคลังเราจะรองรับไหวไหม นะเพราะฉะนั้นก็ต้องไปดูที่ว่าเราใช้งบประมาณของรัฐเนี่ยไปลงทุนเพื่อให้เกิดโครงสร้างพื้นฐานเพื่อให้เกิดรายได้เพื่อเก็บภาษีได้มากขึ้นในส่วนของรายได้สูงนะแล้วเงินเหล่านี้มาเติมตรงนี้มันต้องคิดคำตอบเหล่านี้ไง ถ้าคิดแต่เพียงอย่างเดียวว่ารัฐต้องมาดูแลไปเรื่อยๆมันเมื่อไหร่มันจะพอล่ะ ก็ต้องวางเขาเรียกอะไรโรดแมพการลดความยากจนไม่ใช่ทีเดียวแล้วมันจะหมดยากจนทีเดียว มันต้องไปสู่ความพอเพียงก่อนนะคราวนี้มันทันไหมล่ะ ในเมื่อที่ผ่านมาบางทีมันไม่ได้ทำตรงนี้ไว้ชัดเจนมันก็ต้องช้าเสียเวลานี่ไง นะก็จะเห็นได้ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาผมก็ไม่โทษรัฐบาลทุกรัฐบาลนะเขาพยายามจะทำลดระดับความยากจน ก็จากเท่าไหร่10จาก17ล้านลงเหลือ16ล้านเหลือ15ล้านเหลือ14ล้าน วันนี้ก็15ล้านนะตัวเลขตรงนี้ไม่ใช่ว่าทำให้คนจนมากขึ้น แต่ค่าครองชีพมันสูงขึ้นเมื่อสูงขึ้นไอ้คนที่เคยจนถือว่าจนน้อยมันก็เริ่มจนมากขึ้นเนี่ยมันต้องมองสองด้านนะ ผมไม่รู้ว่าผู้เชี่ยวชาญที่ว่ามาเนี่ยเขาจะคิดแบบไหนผมไม่รู้กัน นะมันต้องคิดแบบบริบทแบบไทยๆด้วยนะ บางทีเราก็ไม่ค่อยยอมรับการเปลี่ยนแปลง และอะไรก็ตามที่พอมีเอกชนเข้ามาร่วมทำงานด้วยก็กลายเป็นว่าเอ๊ะไปเอื้อประโยชน์เขาหรือเปล่าเพราะผมกำชับเรื่องนี้เสมอมา ผมจะไม่ให้กลไกเหล่านี้ไปเอื้อประโยชน์กับใครทั้งสิ้นเพียงแต่ว่ามาช่วยคิดที่ว่าเอ๊ะมันจะทำไงให้เศรษฐกิจทั้งมหภาคแล้วก็ในส่วนของฐานรากมันเจริญเติบโตไปได้ด้วยกันนะ สิ่งสำคัญอันหนึ่งก็ต้องเร่งในเรื่องการศึกษา นะครับวันนี้ก็ต้องไปทบทวนดูที่ว่าที่ผ่านมาเนี่ย ชั้นประถมกับมัธยมมันเชื่อมโยงกันได้อย่างไรมันสร้างเด็กรุ่นใหม่ขึ้นมาอย่างไร นะนี่มันการยากนะเพราะมันหลักสูตรก็ต้องไปแก้ไขไปปรับหลักสูตรกันเยอะแยะหมดจากนั้นก็ไปสู่ขั้นอะไรประถมมัธยมไปอุดมศึกษา ไปมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยก็ต้องไปดูที่ว่ามหาวิทยาลัยรัฐมหาวิทยาลัยเอกชนเนี่ยจะทำยังไงเพื่อจะผลิตคนให้ตรงความต้องการวันนี้ต้องยอมรับนะว่า บางทีเนี่ยพอมาตรฐานข้างล่างมันไม่ได้เด็กที่หลุดขึ้นไปข้างบนมันเขาก็มีขีดความสามารถของเขาอะ ซึ่งไม่ได้รับการขัดเกลาดีเท่าที่ควรในประถมและมัธยมมาก่อน และท้ายสุดทุกคนก็มุ่งหวังไปเรียนมหาวิทยาลัยแต่แล้วเขาก็ไปเรียนที่มันง่ายๆ ผมไม่ได้ดูเขาเลยนะแต่เขาเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเขาได้รับการ สอนสั่งมาเขาต้องได้ปริญญาพ่อแม่จะมีความสุขความพอใจแต่เขาลืมไปว่าเอ๊ะมันต้องมีรายได้ด้วยหรือเปล่า นะบางทีเนี่ยวันนี้ผมให้ติดตามเรื่องการศึกษาก็ไปเช็คดูที่ว่าคนที่ไปเรียนด้านวิทยาศาสตร์ด้าน เทคนิคเชียนต่างๆน้อยมากนะ คือยังไงเขา ไปเรียนไม่ไหวเขาก็ไม่เลือกเรียนไงเขาก็ไปเลือกเรียนที่มันง่ายๆแล้วถามว่าแล้วเราจะได้คนตามความต้องการของประเทศไหม วันนี้ต้องเร่งกระบวนการในการศึกษาใหม่ทั้งระบบเลยนะซึ่งมีเอาสถาบันคาร์เนกี้เข้ามานะก็กำลังติดต่อทางญี่ปุ่นมาที่จะมา ช่วยกันในการพัฒนาวันนี้ก็ส่งคนไปเรียนที่เซโกะมั้ง ที่เขาเก่งเรื่องอาชีวะไงนะ วันนี้ทุกคนมันต้องช่วยขับเคลื่อนนี่ไงกองหนุนของผมไง เพราะฉะนั้นถ้าเอาคนพวกนี้มาผลิตเอามาอบรมสร้างจิตสำนึกหรือสร้างคุณภาพเขาขึ้นมานี่แหละเป็นกองหนุนที่อีกชั้นหนึ่งกองหนุนเขาไม่ได้มีกองเดียว นะกองหนุนขั้นที่1ขั้นที่2ขั้นที่3วันนี้เรียกกองหนุนขั้นที่1มาแล้ว ขั้นที่2นี่คนที่ยังลำบากอยู่นี่ไง เราต้องแก้ให้เขาอะ มันถึงจะมีเพิ่มผมเข้าใจว่าป๋าพูดหมายความอย่างนี้นะตอนนี้เรามาครบกลุ่มแล้วแต่มันยังมาไม่ได้ไม่มากเพราะว่าหลายคนยังติดอยู่กับเรื่องอาชีพเรื่องรายได้เรื่องอะไรเขาอยู่บางทีเขาก็หนุนเราไม่ไหวเหมือนกัน เราต้องไปช่วยเขาก่อนไงนะ
ท่านนายกดูเหมือน การจับสลากรางวัลคนบัตรคนจนมันไม่ได้กระตุ้นให้ ทุกคนพยายามพัฒนาตัวเองมันน่าจะปรับวิธี
เดี๋ยวนะอะไรนะ
การจับสลากรางวัลจากบัตรคนจนนะที่ให้
อ๋อ
รางวัลเนี่ย
อันนั้นเป็นมาตรการ <coughs> ในการสร้างแรงจูงใจแล้วก็อะไรเท่านั้นแหละเดี๋ยวก็คงต้องแก้ไขนะ
น่าจะไปจูงใจด้วยการว่าถ้าเขาไปพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเป็นรางวัล
ก็นี่กำลังทำขั้นที่2อยู่นี่นะ ให้ทบทวนไปแล้วล่ะช่วงแรกเขาก็ต้องการคืออะไรก็ตามเนี่ยนะบางทีมันก็ความขัดแย้งมันก็สูงมันก็ต้องมีมาตรการและสร้างแรงจูงใจด้วยอะไรด้วยไปก่อน เนี่ยมันก็เหมือนกับ เขาเรียกอะไรล่ะ มันต้องหาวิธีการให้คนมาร่วมมือกับเราไงแล้วประชาชนได้เข้าใจสนใจแบบไม่งั้นเขาก็ไม่มาลงทะเบียนอีกอยู่ดีอ่ะนั่นต้องมองในมุมนี้ด้วยนะที่ผ่านมาครั้งก่อนเนี่ยลงทะเบียนเท่าไหร่อ่ะแล้วครั้งที่2มาลงเท่าไหร่อ่ะ ครั้งก่อนเนี่ยเขาบอกว่าลงไปไม่รู้จะได้อะไรเขาก็ไม่ลงใช่ไหม มันก็ต้องมีมาตรการแรงจูงใจระยะหนึ่งก่อนไงเพราะฉะนั้นมันต้องทำเรื่องเหล่านี้ด้วยเพราะวันนี้สังคมเป็นสังคมแบบนี้นะ นะเดี๋ยวระยะที่2มาก็ถ้าสมมติจะเพิ่มนี่เพิ่มโน่นให้เขาเขาต้องมาร่วมในการอบรมในการต่างๆมันต้องมีมาตรการนะถึงจะได้เงินเพิ่มอะไรทำนองนี้ <coughs> ในเรื่องมาตรการบัตรคนจนนะ อะไรนะ พอแล้วนะ <coughs> เจ็บคอแล้ว ก็วันนี้เป็นวันแห่งความสุขนะแล้วก็เป็นวันแห่งรอยยิ้มผมก็ยิ้มเยอะๆหน่อย แต่ก่อนผมยิ้มแล้วหุบเร็วเพราะผมเป็นคนไม่ค่อยยิ้มเท่าไหร่ หน้าผมเป็นอย่างนี้ วันนี้ก็ต้องเปลี่ยนแปลงเพราะว่าผมไม่ใช่ทหารเข้าใจไหม เป็นนักการเมืองที่เคยเป็นทหาร มันก็ติดนิสัยทหารอยู่บ้าง แต่ท้ายที่สุดก็คือประชาชนไม่ใช่ประชาชนของผมประชาชนของประเทศไทย และไม่ใช่ของพรรคไหนทุกคนเป็นพลเมืองไทยก็ต้องสนับสนุนการเมืองที่มันถูกต้องที่มีธรรมาภิบาลที่มีการเลือกตั้งบริสุทธิ์ยุติธรรมที่มีพรรคการเมืองที่มีอุดมการณ์ที่มีพรรคการเมืองที่ใช้จ่ายงบประมาณอย่างคุ้มค่าและประหยัด ตรวจสอบได้ และการตรวจสอบเป็นเรื่องของกระบวนวิธรรมนะอย่ามาตัดสินกันเองเลยทุกเรื่องนั่นแหละนะ ผมไม่เคยอยากเป็นทักวันนะ ตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้ยังไม่อยากเป็นเลย แต่มันด้วยหน้าที่ความจำเป็นชีวิตรับผิดชอบเพราะผมรับผิดชอบด้วยชีวิตของผม